สวัสดีจ้าพี่น้อง อ่า มา มา มาแบ่งปันเรื่องอธิษฐานจิตก่อนเนาะ ค่อยเว้าเรื่องอื่นเนาะพี่น้อง อัดเมื่อกี้เว้าไปแล้วเด้อพี่น้อง สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกคนเนาะ เราอัดคลิปไปแล้วทีเนี้ย คลิปของเราเนี่ยมันเต็ม ล้างทิ้ง ทำจนจะเสร็จแล้ว อ่ะ ทีเนี้ยก็มาเริ่มอัดใหม่ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่าเนี่ย ทุกคนนี่เห็นไหม เออ นะ เราต้องเข้าใจด้วยว่า เออ หลักธรรมะเนี่ยก็สอนให้เราทำใจนี่แหละค่ะ นะ บางสิ่งบางอย่างมันก็อยากให้มันสมหวังนะ แต่มันก็ไม่ได้สมหวังอะ่ะ แล้วก็คือแบบ ช่างแม่งช่างมันนะทุกคน เออ ต่อมา ให้เขียนให้ชัดเจนเลยนะ ในเรื่องธุรกิจอยากได้แบบไหน อยากให้ลูกค้าหลั่งไหลเยอะๆนะ เข้าร้านเยอะๆนะ ถ้าขายของออนไลน์ก็ให้ลูกค้า inbox มาทักแชทสั่งซื้อ สบู่พิงเลดี้เท่านี้นะ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเท่านี้นะ หลวงตานะ เจ็ดร้อยกระปุกนะ ทุกคนใครที่เห็นคลิปนี้ ใครที่สนใจซื้อน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น ไปดูแลสุขภาพนะ ก็ทักมาได้เลยนะ เจ็ดร้อยกระปุกนะ หรือแม้กระทั่งขายแค่นี้ค่ะ ขายหมดนี่นะคะ ได้กำไรหลักล้าน แล้วก็ขาย สบู่พิงเลดี้ได้ทั้งหมด หนึ่งพัน ก้อน ช่วยเหลือผู้คน ได้หนึ่งมากอย่าเพิ่งมากวนเธอทำงานอยู่ ฮะ จะทำอะไรก็ทำไป กระดาษอยู่ไหนนี่ไง เขียน เอาลูกเอา เดี๋ยวพาไปอาบน้ำทำงานเสร็จก่อน อ่ะ นะ เวลาเราออกหน้ากล้องอ่ะ เราไม่พูดเราไม่แบ่งปันไม่ได้ ถ้าคุณอยากดัง ถ้าคุณอยากได้ตังค์เยอะๆ คุณต้องออกสร้างมาสร้างตัวตน คุณต้องช่วยเหลือผู้คน คุณต้องสร้างคุณค่าช่วยเหลือผู้คน เพื่อนแท้ของคุณจะมาหาคุณทุกโซเชียล คนที่เขาอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตนั่นแหละ คนที่เขาอยากมีเงินอยากมีรายได้เขาจะกล้าตัดสินใจ แล้วทีนี้เรื่องธุรกิจ อธิษฐานให้มันชัดเจนให้รู้สึกว่า ต่อไปนี้นะ ธุรกิจของฉันจะรุ่งเรือง จะประสบความสำเร็จ ห้ามคิดลบเด็ดขาด มีแต่คิดบวก ลูกค้าหลั่งไหลเข้าร้านได้เยอะเงินทองไหลมาเทมา เงินหาง่ายและได้มาบ่อย ฉันคู่ควรกับทุกจำนวนเงินที่ฉันปรารถนา วันนี้วันนี้เงินเราเหลือเท่าไหร่ก็แล้วแต่ ให้เราตั้งจิตอธิษฐานว่าให้เราหาได้แล้วได้อีก เงินที่เราลงทุนในวันนี้ขอให้เงินหลั่งไหลมา ให้ขายดีขายหมดเกลี้ยง จะได้มีทุนลงทุนทุกวัน แล้วก็มีเงินไหลมาเทมา ไม่ว่าจะขายออนไลน์หรือออฟไลน์ หรือการสร้างตัวตนในครั้งเนี้ย เราไม่ได้ใช้ทุนเลย แต่เรามีแค่จิตวิญญาณของเรา ก็สามารถดึงดูดเงิน ก็สามารถฟรีออเดอร์สินค้าได้ ยิ่งเราดังเท่าไหร่ ยิ่งเราออกหน้ากล้องมากเท่าไหร่ เรายิ่งมั่งคั่งมากขึ้นเท่านั้น ยิ่งเราทำความดีเท่าไหร่ เรายิ่งสำเร็จ